ที่โคราชเนี่ย มีเหตุอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงถล่มแล้วก็ทับคนงานสูญหาย 3 รายนะครับล่าสุดยังเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับขณะที่ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดโคราชเองพร้อมกับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ลงพื้นที่อำนวยการค้นหาแล้วครับ เวลาประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งนะครับวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงคลองขนานจิตตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาถล่มทับคนงาน 3 รายนะครับพร้อมกับรถแบ็คโฮรถบรรทุกแล้วก็จะมีรถเก๋งอีก 3 คันจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยประมาณ 600 เมตรครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างวิชาปากช่องและสว่างเมตตานครราชสีมารวมถึงเจ้าหน้าที่ไซต์งานรวมกำลังค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะขุดเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้และตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของคนงานทั้ง 3 รายครับ ขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตจากทีมวิศวกรควบคุมงานก่อสร้างซึ่งเป็นวิศวกรชาวจีนนะครับทำให้ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบบริเวณไซต์งานที่เกิดเหตุได้ครับ โดยกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีการมอบหมายให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่พร้อมประสานงานเรื่องการปฏิบัติการช่วยเหลือผู้สูญหายทั้ง 3 ราย โดยวางแผนครับว่าจะใช้ท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเมตร 20ดันเข้าไปในอุโมงค์ครับเพื่อที่จะอัดอากาศเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดภายใน ในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยานั้นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับได้ให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานดำเนินการเกี่ยวข้องชดเชยเกี่ยวกับการขาดรายได้และอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามหนึ่งในคนงานที่อยู่ในไซต์งานครับแล้วก็ทราบเบื้องต้นว่าผู้ที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์ทั้ง 3 คนเป็นชาวจีนทั้งหมดครับ สำหรับโครงการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพนครราชสีมาเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและจีนเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคในรูปแบบของรถไฟความเร็วสูงโดยในสัญญาที่ 3-2 ก็มีงานก่อสร้างอุโมงค์ทั้งหมด 4 แห่งความยาวรวม 12 กิโลเมตร 23 เมตรกำหนดแล้วเสร็จเนี่ยในเดือนมิถุนายน 2568 ครับขณะที่ความคืบหน้าก่อสร้างไปแล้วกว่า 60% ซึ่งอุโมงค์คลองขนานจิตที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงที่มีระยะทางยาว 4 กิโลเมตร 25 เมตรด้วยกัน